สวัสดีครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพระแท้ไม่รู้ที่พระติดเหมามานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะครับ สามารถติดต่อทางไลน์ได้นะครับ เอ่อ เอาไลน์มาสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ ก็ ส่งรูปแคปรูปส่งมาได้เลยนะครับ ก็มี ของมาใหม่นะครับ เหมามาบ้านๆนะครับ ถูกบ้างแพงบ้างนะครับ ก็เป็นราคาแบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ วัดเกตชโยนะครับ วัดเกตชโย องค์นี้จะเป็นพิมพ์หูปะบ่านะครับ หู จะยาว องค์นี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ เขาเรียก เอ่อ เจ็ดชั้นหูปะบ่า หู สองข้างนะครับ จะมายาวกว่า เอ่อ พิมพ์ปกติเกือบถึงบ่านะครับ นี่ครับ จะเห็นนะครับ ส่วนตำหนิในพิมพ์ทั้งหมดใกล้เคียงกันนะครับ มีเส้นด้านล่างนะครับ ฐานคม มีกรอบกระจกสองชั้นด้านในนะครับ ด้านข้างมีรอยฝน นี่ครับ มีรอย มีรอยฝนด้านมุมนะครับ นี่ครับ มีรอยฝน นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ องค์นี้ เนื้อจะแตกลายงานะครับ นี่ครับ มีหู เกตเป็นหัวปีเลยนะครับ หูจะคมมากนะครับ นี่ครับ แตกลายงายุบตัวหดตัวนะครับ บางจุดก็มวลสารหลุดไปแล้วนะครับ ร่องที่สองนะครับ จะเป็นร่องเลยนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นร่องขึ้นมาเลยนะครับ เข่าเป็นนี่ครับ ตุ่มเลยนะครับ มีตุ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินนะครับ แตกลายงานะครับ เจ็ดชั้นแตกลายงาสวยงามนะครับ ตรงนี้คอนะครับ จุดเลยนะครับ ให้ดูนะครับ เส้นคอมีสองเส้นตรงนี้นะครับ คมมากนะครับ เส้นคอนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือฟัน เออไม่ใช่ละ เอ่อหน้าอกนะครับ จะดูทรงเหมือนรากฟันนะครับ คอตรงนี้ก็จะมีเส้นคอนะครับนี่ครับสองเส้น รูปเต็มๆเลยนะครับ สามารถแคปรูปนะครับ ส่งมาให้ดูได้นะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ เหมามาจากคนละที่นะครับ จริงๆวันนี้ก็มีให้ออกไปเหมาอีกเอ่อสองที่ แต่ว่าคนนำพาเนี่ยไม่ว่างนะครับ คนนำพาต้องไปทำงานของเขาก็เลยต้องพักหนึ่งวันนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นนัดวันพรุ่งนี้สองที่แทนนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ จะมีเม็ดมวลสารนะครับ ซุ้มระฆังจะซุ้มใหญ่ ซุ้มใหญ่ อ่า แล้วก็นี่ครับ มีเม็ดมวลสาร เนื้อออกขาวนะครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ละเอียดมากนะครับ องค์นี้ พระพักตร์สวยนะครับ หูติดข้างหนึ่งนะครับ เกศสวยนะครับ ตรงนี้มีมวลสารนะครับ แขนล่ำเลยนะครับ มีมิตินะครับ มีมิติ ชมด้านหลังกันนะครับ พระจะบางนะครับ พระจะบาง นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังมวลสารชัดเจนมากนะครับ เม็ดดำๆนะครับ แล้วก็เม็ดละเอียดเต็มเลยนะครับ มวลสารเยอะนะครับ มวลสารจัดจ้านนะครับ สวยนะครับ องค์นี้ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอา สามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ ซุ้มจะติดค่านี้นะครับ ตัดติดเลยนะครับ ก็จะมีขอบกระจกอยู่ด้านบน เขาเรียกขอบบังคับพิมพ์นะครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ขึ้นมาเยอะ รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ชะลูดนะครับ พิมพ์ชะลูดเนื้อว่านนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็จะมีรูเสียบงัดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ เนื้อพระ ก็จะเป็นนี่ครับ ดินกากยายักษ์ผสม ปูนนะครับ ผสมปูนผง เนื้อก็จะออกมาโทนสีเทาๆนะครับ ที่เห็นจุดขาวๆนี่เป็น ผุดการผุดขึ้นมาของน้ำว่านนะครับ เกิดจากการน้ำว่านผสมกับปูนนะครับ ผุดขึ้นมานะครับ การจับตัวก็จะแข็งหน่อยเพราะว่าเป็นเนื้อ ดินผสมปูนนะครับ จะมีแร่โรยด้านหลังนะครับ มีรูเสียบนะครับ ปู่ทวดองค์นี้นะครับ องค์นี้ เอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ วัดทุ่งน้อยนะครับ พิมพ์ขี้ตาวัดทุ่งน้อยยุคต้นนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ เอ่อ เจ้าของเขาไม่รู้ว่าเอาอะไรมาติดไว้นะครับ ตรงนี้ เป็นสีเงินเงิน ติดไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ นี่ครับ ผมเองก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นของพิเศษเขาหรือเปล่านะครับ ที่ทำมา เนื้อพระนะครับให้ดูเนื้อกันนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา วัดทุ่งน้อยนะครับ โลหะถึงยุค พิมพ์จะมีจุดตำหนิก็จะมีเข่าตรงนี้จะบุ๋มนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเม็ดหนึ่งเม็ดนะครับ ตรงตาหลวงพ่อก็จะมีสองข้างนะครับ เป็น เม็ดขี้ตาติดมานะครับ นี่ครับ แต่ด้านล่างนี้เลยครับ ติดอะไรไม่รู้ครับ สี สีเหมือนเงินนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเป็นอะไรนะครับ เหมาบ้านมานะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอาสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นพระปากน้ำนะครับ ทาแลกมานะครับ แลกจะเห็นเคลือบอยู่นะครับ จะเราจะเห็นสีสีผิวแลกจะไม่เสมอกันนะครับ ปากน้ำผมไม่ทราบรุ่นนะครับ ปากน้ำมีหลายรุ่นมากนะครับ ติดหูนะครับ ติดหูติดเกตนะครับนี่ครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ จะพยายามมองให้ เห็นเนื้อแต่ว่าเราก็ไม่เห็นครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าการทาแลกมาแล้วก็ ไม่รู้ว่าอะไรดำๆเต็มเลยนะครับ ยันคมชัดนะครับ สวยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ปากน้ำองค์นี้นะครับ ปากน้ำนะครับ เอ่อเอา สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาฝังตะกรุดนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะเอ่อวัด วัดอะไรไม่รู้ผมลืมชื่อไปแล้วครับ ทาง ทางอ่างทองนะครับ หลวงพ่อโต๊ะ หลวงพ่อโต๊ะ หลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ เอ่อ ศพถ้าเป็นสมเด็จเจ็ดชั้นของหลวงพ่อเนี่ย จะนิยมมากเลยนะครับ ปิดตานี่มีรูปติดนี่ก็นิยมไม่แพ้กันนะครับ สวยๆราคาแพงนะครับ องค์นี้ คงจะแบบมีคนอยากจะแกะรูปดูหรือว่าแกะติดกรอบไปนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมกันนะครับ ผิวธรรมชาตินะครับ ตะกรุดขึ้นสนิมนะครับ สนิมเขียวนะครับ บล็อกกดคมชัดลึกนะครับ รูปภาพนี่ครับ เป็นจุดๆ เป็นจุดๆๆๆอย่างนี้นะครับ เนื้อกระดาษอย่างนี้เลยครับนี่ครับ แล้วแต่สายกันนะครับว่า จะเจอใครนะครับ องค์นี้องค์นี้เดี๋ยวผมเปิดแบ่งปันนะครับ ปิดตาองค์นี้นะครับ เอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปนะครับ ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นตะกรุด ตะกรุดทองเหลืองนะครับ ทองฝาบาท เรียกทองฝาบาท เก่ามากนะครับ ดอกนี้เก่าจริงๆนะครับ ทองเหลือง เอ่อ เขาเรียกทองฝาบาท ถ้าจะทำให้เก่าได้ ถ้าจะ เอ่อ ทิ้งไว้ให้เก่าได้ขนาดนี้เนี่ย ทองเหลืองก็จะขึ้นสาแดงนะครับ เป็นแดงจุดๆมานะครับ ดูข้างในนะครับ ข้างในยังเป็นผิวหิ้งนะครับนี่ครับ ผิวหิ้งมาเลยนะครับ ดูข้างในนะครับ ผมส่องไฟให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ข้างในจะเป็น เป็นรูแบบว่า นี่ครับ ยักไย่เต็มเลยนะครับ จริงๆเรามีวิธีการดูตะกรุดนะครับ เราจะดูที่เนื้อ แล้วเราก็ส่องไฟเข้าไปข้างในเพื่อหา รอยจานนะครับ บางทีเราจะเห็นรอยจานอยู่ข้างในนะครับ แต่นี้ว่า ผมเนี่ยลงกล้อง ดูแบบนี้ก็เลยทำให้ไม่เห็นรอยจานนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ สวยเก่าสวยนะครับ เก่ามาก ทอง เอ่อ เขาเรียกอะไร ทองฝาบาทแบบเนี้ย ฝาบาทแบบเนี้ย เหลืองๆ ทองเหลืองเนี้ย หนาๆแบบเนี้ย ทำยากนะครับ หนาๆแบบนี้ทำยากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาฝาบาท ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเอาฝาบาทมาตัด แล้วก็จานลงไปนะครับ มันจะเป็นสีทองเหลืองนะครับ แล้วก็ มีส่วนผสมมาแบบนี้นะครับ เก็บไว้นานๆก็จะขึ้นสาแดงนะครับ ตะกรุดดอกนี้ไม่จำเป็นต้องแกะดูนะครับ เพราะว่าแกะดูก็ไม่รู้ที่อยู่ดีนะครับ แต่แต่สำหรับผมเนี่ยผมผมดูเป็นทางสายพิจิตรนะครับ ก็จะไปทาง ก็จะมีทาง หลวงพ่อพิษกับหลวงพ่อเตียงนะครับที่ทำนะครับ หลวงพ่อก็จะมีจานนอกและจานในนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีว่าจานนอกนะครับ แต่ถ้าเป็น จานรอบนอกเนี่ยก็จะดูง่ายกว่าเดิมนะครับ ว่าพอเราเห็นรอยจานก็จะมีเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับ ดอกนี้เอาห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนะครับ เป็นพิมพ์พุงป่องนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับ มะขามเฒ่านะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ ก็จะมีคราบแป้งนะครับ รอยกดด้านหลังนะครับ กดเพื่อให้ ติดพิมพ์ เวลางัดขึ้นมาเนี่ยพระก็จะแอ่นเป็นประมาณนี้นะครับ พิมพ์พุงป่องนะครับ พุงป่องนี้นะครับ เอาเอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ ด้านหลังเป็นยันใบพัดนะครับ เอ่อผมจำไม่ได้ละ แต่ว่าน่าจะเป็นพระทางใต้นะครับ ปิดตาทางใต้นะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ อาจารย์เอียดนะครับ อาจารย์เอียดวัด เอ่อ เดี๋ยวผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับ วัดดอนศาลานะครับ หลังยันใบพัดนะครับ เนื้อตะกั่วสองสี่แปดห้านะครับ นี่ครับ สวยนะครับ องค์นี้เอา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  เอ่อสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยพร้อมส่งครับ รายการต่อไปนะครับ ผมลืมลงกล้องนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วนวลๆนะครับ สีขาวจะสะท้อนตาหน่อยนะครับพอดีว่า ผมใช้ไฟนะครับ ผมจะให้ดูไฟผมนะครับ ไฟมันจะเป็นสีสีขาวนีออนนะครับ ไฟที่ใช้อยู่เป็นไฟสีขาวนีออนนะครับ จะทำให้ พระเนี่ยออกมาโซนเนื้อขาวเยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราเมื่อก่อนผมใช้ไฟสีเหลืองนะครับรายการต่อไปนะครับ ผมใช้ไฟสีเหลืองพระจะออกมาเหลืองนะครับตอนนี้ก็เลยใช้ไฟนีออนปกตินะครับ องค์นี้เป็นพระรอดนะครับพระรอด พระรอดมหาวันนะครับจะบิ่นด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องกันนะครับ นี่ครับ เนื้อจะออกโซนเขียวนะครับ ตำหนิเส้นแตกอะไรในคมชัดหมดนะครับ <coughs> พระรอดมีบิ่นด้านบนนะครับแล้วก็ใช้ศึกมานะครับ เอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาอาจารย์เปิงนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับเนื้อจะออกโซนคล้ายๆแบบ อย่างเหมือนกับเนื้อกะลาเลยนะครับ จานเปิงนะครับนี่ครับ จะมีเม็ดดำๆเป็นเม็ด เม็ดลักดำๆนี่ครับ เนื้อละเอียดมากนะครับจะมีเม็ดลักดำเต็มเลยครับเต็มองค์นะครับ เม็ดเม็ดจะเยอะนะครับเม็ดเม็ดลักจะเยอะนะครับ แต่ผมไม่ทราบพิมพ์นะครับว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับไม่อันนี้องค์นี้ผมไม่ทราบพิมพ์จริงๆนะครับ เมื่อวานไปเหมามา ได้มาประมาณ แบบนี้นะครับแต่ว่าพิมพ์จะมีเพียงพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ได้มาประมาณ สี่องค์นะครับ สี่องค์ จะมีพิมพ์ประมาณนี้สององค์แต่ว่า เนื้อก็คนละแบบกันนะครับจะออกดำกว่านิดนึงอีกองค์นึงอีกสององค์จะเป็นเล็กกว่านี้นะครับ เล็กกว่ากันแล้วก็เนื้อคนละแบบกันเลยนะครับ สนใจสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ